แจ้งปรับราคาน้ำมัน แก๊ส โซฮอล์ปรับลด 50 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E85 ปรับลด 50 สตางค์ มีผลตั้งแต่วันที่ 12 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 เวลา ตี 5 เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า 49 บาท 26 สตางค์ ราคาใหม่ 48 บาท 76 สตางค์ ส่วนต่าง 50 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 95 ราคาเก่า 41 บาท 85 สตางค์ ราคาใหม่ 41 บาท 35 สตางค์ ส่วนต่าง 50 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 91 ราคาเก่า 41 บาท 58 สตางค์ ราคาใหม่ 41 บาท 08 สตางค์ ส่วนต่าง 50 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E20 ราคาเก่า 40 บาท 74 สตางค์ ราคาใหม่ 40 บาท 24 สตางค์ ส่วนต่าง 50 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E85 ราคาเก่า 34 บาท 74 สตางค์ ราคาใหม่ 34 บาท 24 สตางค์ ส่วนต่าง 50 สตางค์ ดีเซล B7 ราคาเก่า 31 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 0 สตางค์ ดีเซล B10 ราคาเก่า 31 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 0 สตางค์ ดีเซล B20 ราคาเก่า 31 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 0 สตางค์